เพื่อนๆที่ยังทำ Arbitrage ไม่เป็นนะครับ วันนี้ดูคลิปนี้จบรับรองนะครับว่าเทรด Arbitrage ใน Forex ได้แน่นอนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FTT Investing นะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปก่อนนะครับ ที่พูดกันว่าจะมาพาเพื่อนๆดูเวิร์กช็อปนะครับ การเทรดแบบ Arbitrage นะครับ ซึ่งวิธีนี้เดี๋ยวผมต้องพูดให้เพื่อนๆฟังก่อนว่า ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมีหลายโบรกเกอร์มากที่จะไม่ยอมให้เรา Arbitrage นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เราใช้วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆครับ ก็โดยที่เราอาจจะต้องเปิด สาม พอร์ตนะครับ ผมเปิด สาม พอร์ต แล้วก็แต่ละพอร์ตเนี่ยก็จะแยกกันเทรดแต่ละคู่เงินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวิธีนี้นี่จะไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับการทำ Arbitrage นะครับ ทีนี้แต่ด้วยผมจะสาธิตก่อนเพื่อเกิดความเรียบง่ายที่สุด ผมก็เลยจะใช้บัญชีเดียวนะครับ ให้เพื่อนๆเห็น อาจจะมีบางโบรกที่เปิดให้ใช้บัญชีเดียวแล้วทำได้นะครับ หลักๆปัญหาที่เราต้องการจะแก้นะครับ นั่นก็คือว่าจะทำยังไงให้ลดดอดาวให้มากที่สุดนะครับ หรือให้ดอดาวมันน้อย แล้วก็ผมได้เสนอว่าใช้วิธี Arbitrage เนี่ยมาช่วยนะครับ จะสามารถช่วยลดดอดาวได้นะครับ อ่ะมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เป็นคู่ที่จากคลิปก่อนเลยนะครับ ที่ผมอธิบายไว้นะครับ ก็คือผมได้จะใช้เป็น อี ยู นะครับ อี จี แล้วก็คู่สุดท้าย คู่สุดท้ายนั่นก็คือ จี ยู นะครับ ก็เปิดขึ้นมา เออ อย่าทำวันคลิกไว้ก่อนนะครับ คู่แรกนะครับ อี ยู นะครับ เราก็จะทำการกดไม้ sell นะครับ แล้วก็ส่วน อี จี กับ อี ยู เราจะกดไม้ buy นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองอย่างละเท่าไหร่ดี อย่างละหนึ่งหลอดเลยเนาะ จะได้เห็นภาพชัดนะครับ ว่ามันจะราคาไม่ได้แกว่งมากนะครับ อ่า ผมจะกดนะครับ อ่า อันนี้ก็เริ่มต้นนะครับ จะติดลบอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ มันจะวิ่งอย่างนี้แหละ หกสิบหก หกสิบห้า หกสิบสี่ นะครับ จะวิ่งไปมาคานกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆลองดูดีๆนะ มันจะแบบแกว่งๆนิดๆนะครับ มันจะมีบางจังหวะบางช่วงที่ถ้าเกิดตลาดเริ่มไม่ปกติ มันก็จะกลับมาเป็นบวกนะครับ เห็นปะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราทำการ hedging ด้วยนะครับ มันก็จะยิ่งช่วยให้นะครับ ในการลดดอดาวของเราเนี่ย มันจะต่ำลงไปอีกนะ เราก็จะเริ่มทำการกด hedge ด้วยนะ ถ้าเกิดกด hedge นี้คือราคานี่จะไม่ไปไหนเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็จะมีชุด sell ชุด buy ของมันเนาะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าเออถึงมีราคาเนี่ยมันจะวิ่งนะครับ บางคู่นี่วิ่งไปไกลเลยนะครับ แต่ว่าด้วยคู่ความที่มันเป็น Arbitrage กันเนี่ย มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยวิ่งอยู่เท่านี้เองครับ วิ่งติดลบอยู่เท่านี้เองนะครับ ซึ่งเราสามารถไปนำไปประยุกต์นะครับ ในการทำกำไรในรูปแบบของกิจนะครับ หรือในรูปของแบบของ hedging ได้ด้วยนะครับ การเทรดด้วยรูปแบบ Arbitrage เนี่ยมีความนิ่งและความเสถียรมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าการเทรดแบบคานกันแบบ Arbitrage เนี่ยทำให้ตัวดอดาวครับ หรือว่าตัว Equity เราเนี่ยมีความสมดุลขนาดไหนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบว่ารายอาทิตย์เลยว่าถ้าเกิดเทรดแบบ Arbitrage เนี่ยมันจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ